ตอนนี้ ฝนตกครับ แล้วก็แผงโซล่าเซลล์หกแผง อันนี้มัน slope ไปด้านนู้นเพราะว่าด้านนู้นเป็นทิศใต้ ฝั่งนี้มันจะสูง อ่า ทิศใต้ฝั่งนู้น หกแผงต่ออนุกรมเพื่อมาจ่ายให้กับอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้จะต่อกับปั๊มแบบ submerse ปั๊ม submerse ที่เป็นแบบที่เป็นปั๊ม บาดาล เป็นปั๊ม submerse ไฟบ้านทั่วไป สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ฝนตกปั๊มยังทำงานอยู่นะ เห็นไหมครับ ปั๊มยังทำงานอยู่ ไม่มีแดด ฝนก็ตก แต่มีน้ำใช้ เพราะว่าเราใช้แผงเยอะ และปั๊มก็แค่หนึ่งแรงม้า ไอตัวนี้สามารถต่อไฟบ้านได้ ตำแหน่งไฟบ้านคือ line neutral line line neutral ต่อตรงนี้ ไฟบ้านพ่วงได้ครับพ่วงได้ เอาละตอนนี้ต่อไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เรียบร้อยแล้ว เข้าตรงนี้ไฟบ้าน ปั๊มทำงานอยู่ครับ